เพียวทำแต้มสูงสุด 20 คะแนน สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันเตอร์กีซวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล 2021-22 นะครับ ในนัดที่ 5 วันที่ 23 ตุลาคม 2564 นะครับ ซาริเย่เบเลเดียสปอร์เจ้าภาพนะครับ พบกับคารายอนลาลี่นะครับ ซาริเย่นะครับ ทำผลงานที่ผ่านมานะครับ ชนะ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 5 คะแนน ในเกมนี้ส่งผู้เล่น อัชราพรคงยศนะครับ ลงเป็น 6 คนแรก พร้อมด้วยตัวหลักอย่างอเล็กซานดราเซิร์นเซวิตนะครับ ขณะที่ชัชชุอรโมกศรีหัวเสาทีมชาติไทยนะครับ มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ ในการแข่งขันเซตแรกซาริเย่เริ่มต้นเกมได้ดีกว่า ทำเกมลุกได้ดีก่อนที่จะเอาชนะไปได้ 25-21 แต่ทว่าในเซตที่ 2 นะครับ ทีมเยือนเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีมากขึ้น รวมไปถึงซาริเย่เริ่มมีข้อผิดพลาดทั้งเกมรับและเกมลุก ทำให้คารายอนลาลี่เอาชนะไปได้ 25-19 เสมอ 1-1 เซตนะครับ พอมาถึงเซตที่ 3 ยังคงเป็นคารายอนลาลี่ที่ทำผลงานได้ดีและไม่พลาดในเกมลุก รวมไปถึงเจ้าบ้านผิดพลาดกันเองจนทีมเยือนชนะไป 25-18 นะครับ มาต่อกันในเซตที่ 4 ซาริเย่ได้ส่งชัชชุอรโมกศรีลงสนาม และยังกลับมาครองเกมของตัวเองได้ดี และสามารถเอาชนะไปได้ 25-11 ตามตีเสมอมาได้ 2-2 เซตนะครับ พอมาถึงเซตที่ 5 เซตตัดสินนะครับ เกมของทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสีแต่เป็นทีมเยือนนะครับ ที่นำไป 5-4 รวมไปถึงทิ้งไปเป็น 12-10 แต่ทว่าท้ายเกมนะครับซาริเย่เป็นฝ่ายแซงเอาชนะไปได้อย่างสุดมันนะครับ 15-12 ซึ่งสรุปผลการแข่งขันซาริเย่เบเลเดียสปอร์ชนะคารายอนลาลี่ 3-2 เซตด้วยคะแนน 25-21 19-25 18-25 25-11 และ 15-12 นะครับ เพียวอัชราพรคงยศทำแต้มสูงสุดให้กับทีมทำไป 20 คะแนน ส่วนคนที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะครับ อาชินอาร์คยอนนะครับของทีมเยือนทำไป 21 คะแนน ส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับที่ลงเป็นตัวจริงในเซตที่ 4 และเซตที่ 5 ทำไป 8 คะแนนนะครับ สรุปผลนะครับซาริเย่ชนะเป็นเกมที่ 3 รวมผลงานชนะ 3 แพ้ 2 มี 7 คะแนน ยังรั้งอันดับที่ 8 นะครับ ซึ่งเกมต่อไปก็จะออกไปเยือนโบลู เบเลดิเยสปอร์นะครับ ในวันที่ 30 ตุลาคม 2564 เวลา 20 นาฬิกานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ